มาค่ะทุกคนได้เวลาเข้าบ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มช่างกิจอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่โชกุนเลิกเรียนเร็วนะคะ ทุกคนก็เลยมาเฝ้าร้านแทนเจ๊ปิ๋มเร็วนะคะ วันนี้กระเป๋าคู่ใจนะคะ เมื่อกี้ก็คือทั้งซิปแตกแล้วก็เลอะเทอะนะคะ ทุกคนกระเป๋าคนสวนเนาะค่ะเนาะกับประมาณนี้แหละค่ะมีหลายใบนะคะ กระเป๋าแต่สุดท้ายท้ายสุดก็เลือกใบนี้ใบเดิมนะคะ ทุกคนจะถูกจะแพงแต่ว่าใช้ได้ถูกใจโดนใจก็ใช้ไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศสองข้างทางนะคะ ก่อนถึงบ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มนะคะ ทุกคนอีกฝั่งนี่จะเป็นสวนนะคะ ทุกคนแล้วอีกฝั่งก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ เป็นห้วยบางหวกนะคะ ทุกคนก่อนเข้าสวนนะคะ ทุกคนเกือบทุกครั้งนะคะเจ๊ปิ๋มก็จะมาเสพบรรยากาศข้างนอกก่อนนะคะ ถือโอกาสเอาบรรยากาศมาฝากนะคะ ทุกคนลมพัดเย็นสบายมากเลยนะคะ ตอนนี้วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ทุกคนคงไม่ได้มาแค่เสพบรรยากาศนะคะ ทุกคนงานสวนก็มีให้เฮ็ดซุมื้อละค่ะอยากทำโน่นทำนี่อยากเติมโน่นเติมนี่นะคะ ทุกคนที่สำคัญก็คือมันเหมือนกับเสพติดบรรยากาศหลงไหลธรรมชาติแถวนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคนเมื่อไหร่บ่ออกมานี่ก็เหมือนกระวนกระวายโอ้ยซุ้มเจ๊ปิ๋มนี่ก็ตั้งแต่โดนฝนโดนลมเดินผ่านทีไรก็ได้แต่ดันนะคะ ทุกคนยังไม่มีเวลาที่จะมาซ่อมเลยนะคะ ภารกิจหลักวันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาย้ายต้นทุเรียนนะคะ ช่างกิจไปศึกษาหาความรู้มาใหม่นะคะ ทุกคนจริงเป็นจังได้สู้บาทนี่โดนเจ๊ปิ๋มบ่นนะคะ ทุกคนเพราะว่าต้นทุเรียนนี่ดูแลยากนะคะ ถ้าตุยไปนี่ก็คือเสียดายตังค์นะคะ ทุกคนตอนนี้มีทั้งหมดสิบต้นนะคะ ทุกคนมีสองต้นที่เรามีอยู่แล้วนะคะ สภาพก็ประมาณนี้ค่ะลงดินไปเกือบสองเดือนนะคะ คือน้องไม่โตนะคะ ทุกคนช่างกิจก็เลยไปศึกษาหาความรู้มาใหม่นะคะทุกคนหรือจากที่อยู่ในดินขึ้นมาใหม่นะคะ
ก็เลย
มาตัดรากคงรากขดประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะย้ายเข้าไปในเข่งนะคะ ส่วนต้นที่ยังไม่ลงดินก็รออีกสักพักนะคะ ทุกคนให้น้องฟักฟื้นก่อนเพราะว่าต้นที่ได้มาใหม่เนี่ยได้มาจากงานเกษตรแล้วก็ตลาดลาวนครพนมนะคะ ทุกคนเราก็จะเก็บน้องไว้ก่อนนะคะ ที่เหลือส่วนสองต้นที่ลงดินไปแล้วเราก็เอาขึ้นมาใหม่มาใส่ในเข่งลองปลูกดูก่อนนะคะ ทุกคนลองผิดลองถูกไปนะคะ ทุกคนอีกแล้วค่ะต้องลุ้นตลอดค่ะเฮ็ดอย่างแต่แต่ละอย่างก็ต้องลุ้นแบบนี้แหละค่ะอันนี้ก็เตรียมดินไว้รอนะคะ เพราะว่าช่างกิจสั่งเจ๊ปิ๋มเรียกไม่ถูกนะคะ ก็คือเป็นเชื้อราดีกันเชื้อรากันรากเน่านี่แหละค่ะก็เลยเตรียมเข่งไว้ก่อนถ้า เอ่อเชื้อราที่มานี่ก็คือจะเริ่มลงปลูกใหม่เป็นทางการอีกแปดต้นนะคะ ทุกคนส่วนสองต้นที่ปลูกไปแล้วก็คือร้อนวิชานะคะ
ส่วน
ทุกคนเราจะใช้วิธีแบบราดทีหลังเพิ่นว่าแรกเริ่มเดิมทีนะคะ ทุกคนมีทุเรียนอยู่สองต้นเอามาปลูกแค่ประดับสวนนะคะ แต่ว่าพอเราได้ดูแลแล้วนะคะ ทุกคนคือความเจริญเติบโตไม่มีนะคะ ช่างกิจเขาก็เลยอยากรู้ว่า เออ แค่ประดับสวนนี่ไม่ได้แล้ว ก็เลยศึกษาจริงๆจังๆนะคะ ทุกคนก็เลยเอาซื้อมาเพิ่มอีกแล้วก็ทำแบบจริงจังนะคะ ทุกคนสิบต้นนี้ก็เหมาะกับสวนของเรานะคะ ทุกคนเพราะว่าพื้นที่ไม่เยอะนะคะ เออก็ขอให้รอดสะท้อนเนาะค่ะเนาะได้ดูแลแล้วเราก็จะให้ออกดอกออกผลเนาะค่ะให้ชื่นชมเป็นเรื่องธรรมดาย้ายต้นทุเรียนเสร็จนะคะทุกคนก็มารดต้นไม้นิดๆหน่อยๆนะคะ วันนี้ที่สำคัญวันนี้เราก็จะมาปรับพื้นที่ข้างๆคฤหาสน์สีแดงนี่นะคะ ทุกคนช่างกิจจะย้ายที่ล้างจานมาให้เจ๊ปิ๋มไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนทั้งปูนทั้งดินทรายแล้วก็หินของเราเหลืออยู่นะคะ ทุกคนเราก็จะทำกันเองตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนทำเสร็จก็ไม่ได้พักนะคะ ทุกคนก็มาเดินดูพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้นะคะ ทุกคนบางแปลงก็เหมือนจะตุยนะคะ ทุกคนแต่บางแปลงก็สวยงามนะคะ แต่รวมๆนี่ก็คือความสุขเล็กๆที่เราเจอทุกวันนะคะ ทุกคนค่อยๆแก้ค่อยๆปรับกันไปนะคะ ถึงจะไม่ได้พักแต่พอได้เดินดูผลงานแล้วหายเหนื่อยเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็คือผลงานช่างกิจนะคะ ที่เทพื้นไว้ให้เจ๊ปิ๋มก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็จะกลับไปทำกับข้าวให้เด็กๆ แล้วก็อาบน้ำนอนพักผ่อนวันนี้น่าจะไม่ได้ออกมาค้างบ้านสวนนะคะ ทุกคนสำหรับบ้านสวนของเราไม่ได้ค้างทุกวันนะคะ ก็แล้วแต่บางวันบางโอกาสนะคะ เพราะว่าวันนี้ช่างกิจเขาเหนื่อยนะคะ เพราะว่าขนทั้งดินทั้งหินนะคะ ทุกคนก็เลยขี้เกียจตื่นตอนเช้า เพราะเราต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็กลับไปเปิดร้านนะคะ ทุกคนก็เป็นสาเหตุที่แบบว่าถ้านอนค้างที่ร้านก็คือตื่นเช้ามาก็เปิดร้านได้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ ทุกคนที่ร้านเจ๊ปิ๋มนะคะ เจ๊ปิ๋มก็จะไปทำกับข้าวอาบน้ำพักผ่อนปิดร้านกันค่ะ ทุกคนชีวิตประจำวันก็มีประมาณนี้ละค่ะ